ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ห้าของร้านร่มเกล้าซักแห้งนะครับ วันนี้จะมาการสาธิตการซักผ้านวมให้ สะอาดและหอมนะครับ อ ของเราที่สะอาดและหอมเพราะหนึ่งเราใช้เครื่องซักอุตสาหกรรมครับ ซักด้วยน้ำร้อนนะครับ แล้วไซเคิลการซักก็ใช้น้ำถึงห้าร้อยลิตรนะครับ ทำให้ผ้าสะอาดครับ ขั้นตอนแรกเมื่อเรารับผ้าจากลูกค้ามาแล้ว เราก็ต้องตรวจสอบผ้าและเขียนบิลนะครับพอเขียนไปเสร็จแล้วต้องเอาผ้ามาผึ่งไว้ บนราวอย่างนี้นะครับ เพื่อตรวจสอบว่าผ้าผืนนี้เปื้อนอะไรมาบ้างนะ เรามีน้ำยาทั้งหมดสิบตัวเช่นว่าเปื้อนสนิม อ่าใช้น้ำยาตัวนี้ครับ สองหรือถ้า เปื้อนยางมะตงมะตอยนะครับก็ใช้ยาตัวนี้นะครับแล้วก็สาม อ่า ถ้าเปื้อนเลือดนะฮะเปื้อนเลือดอย่างนี้ ก็ใช้ยาตัวนี้นะครับทั้งหมดมียาประมาณสิบตัวครับตอนนี้ผมโชว์แค่สามตัวนะครับหลังจากนั้นแล้ว เราก็ ใช้น้ำยา กำจัดคราบครับ ความสกปรกของผ้านวมนะครับ ผมผมเทที่ว่านี่ถังแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาแปรงเนี่ยป้ายฮะป้ายตามจุดต่างๆที่ว่าเราเห็นว่ามีคราบสกปรกนะครับ ป้ายไปเรื่อยๆฮะที่เราเห็นว่ามีป้าย เสร็จแล้วเราพลิก ทั้งสองข้างนะครับ พลิกทั้งสองข้าง เมื่อเมื่อเราป้ายจนเสร็จแล้วเราจึงนำผ้า ไปเข้าเครื่องนะครับ นำผ้าไปนำผ้าไปเข้าเครื่องนะครับ ครับ เครื่องซัก เอ่อเป็นยี่ห้อยี่ห้อยิปโซนะครับเป็นของอเมริกานะครับ เอ่อ เครื่องตรงนี้ด้านในเนี่ย จะมีแกน เพื่อสลับผ้าและแกนจะเอียงจะเอียงทำให้ผ้าหมุนซ้ายขวานะครับ เราล็อกเครื่องนะครับ เมื่อล็อกเครื่องเสร็จแล้ว เรา สตาร์ทเครื่องนะครับ เครื่องจะเริ่มทำงานนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังเดินเข้ามาอยู่ครับ เราให้น้ำเดินเข้ามา สักครึ่งถังนะครับ เครื่องนี้ ซักด้วยน้ำร้อนนะครับเพราะผ้าแต่ละประเภทก่อนซักเราต้องดูว่าที่ป้ายว่าป้ายใช้น้ำร้อนได้กี่องศานะครับแต่ผ้านวมเมื่อกี้นี่ใช้หกสิบองศาได้นะครับ คุณสมบัติของเครื่องซักอุตสาหกรรมเนี่ย เราจะหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ทำให้ ผ้าสะอาดนะครับ เมื่อ น้ำเข้ามา ได้ถึงครึ่งแล้วเราจึง ใช้น้ำยา ซักเครื่องนะครับ น้ำยานี้ทาง ร่มเกล้าซักแห้ง ทำเองนะครับ นะเพื่อเพื่อง่ายต่อการ น้ำยาใส่ผมเทใส่ ใน กระปุกเรียบร้อยแล้ว นะครับหลังจากนั้นเอาน้ำยาเทลงเข้าเครื่องครับ ครับ นะ เครื่องจะทำงานอยู่ ประมาณ เกือบยี่สิบนาทีนะครับ เพื่อให้รวดเร็วในการถ่ายวิดีโอนะครับเราจะรอจนถึง ไซเคิลเลยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงตัดขั้นตอนไปนิดหนึ่งตอนนี้ขั้นตอน ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ วันนี้เราซักผ้า ใช้กลิ่นน้ำหอม ก็ซุปเปอร์นะครับ ก็ซุปเปอร์เพราะฉะนั้น น้ำหอมที่ซักไปเมื่อกี้กับน้ำหอมกับผ้านุ่มเนี่ย เป็นกลิ่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้เราใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เราใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ครับ ตอนเราใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไปแล้ว เพราะว่ เครื่องของผมผมน้ำยาเนี่ยผมผลิตเองเพราะฉะนั้น เราจะมีสาร ยึดเกาะ กลิ่นน้ำหอม ให้ติดเส้นใยผ้านะครับแล้วก็มีสาร ล็อกน้ำหอมเพื่อไม่ให้ น้ำหอมออกจาก เส้นผ้านะครับ สังเกตเครื่องนะเครื่อง อุตสาหกรรมของเราเนี่ยมันจะหมุนซ้าย หมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวา ทำให้ผ้าสะอาดครับ ขั้นตอนสุดท้ายเครื่องนี้ จะปั่นด้วยความเร็วรอบถึงหกร้อยรอบนะครับ ทำให้ ผ้าที่ออกมาเนี่ย จะจะแห้งเลยนะครับ อพอดีผมจะลัดขั้นตอนนะครับสมมติว่าตอนนี้ผ้าผม ถึงขั้นตอน ปรับผ้านุ่มเรียบร้อยแล้วมาถึงขั้นตอนอบนะครับนะฮะ อันนี้เครื่องอบนะครับ สิบห้ากิโล ใช้แก๊สนะครับ ใช้แก๊ส เรากด ที่ เอ่อ ยี่สิบนาทีนะครับ เครื่อง จะอบที่ เจ็ดสิบองศา ประมาณสิบนาทีนะครับหลังจากนั้นแล้ว จะโบอากาศเพื่อให้ผ้าให้ผ้า คืนตัวนะครับ ทำไมจึงอบครับการอบนี้ทำให้เส้นใยผ้า ฟูครับทำให้ฟูนะครับ นี่นะ ครับ นะ ถ้าพอเจอแก๊สแล้วมันจะฟูมันจะฟูครับมันจะฟู ครับ มันจะฟู ใช้ขั้นตอนนี้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับแต่ครั้งนี้ผม ถ่ายวิดีโอเพื่อให้รวดเร็วก็ลัดขั้นตอนนะครับสมมติว่าผ้านี้ได้ อบถึงยี่สิบนาทีแล้วนะครับ นำผ้าไปตากไว้บนราวเหมือนเดิม นะครับ การนำผ้ามาตากไว้บนราวนี้ วัตถุประสงค์คือคลายความร้อนนะครับคลายความร้อน นะครับ เมื่อเอาผ้าตากไว้ที่ราวแล้วเราก็ใช้ น้ำหอม กลิ่นที่เราใช้ซักผ้า แล้วก็ปรับผ้านุ่มนะครับเอาน้ำหอมฉีด นะ ให้ทั่วนะครับ ฉีดทั่วแบบนี้นะครับ เมื่อฉีดน้ำหอมเสร็จแล้วตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้าย เราจะพับผ้า นะ เราเอาผ้านี้พับ นะฮะ พับผ้าครับ หลังจากนั้น เรามีถุงของเราโดยเฉพาะนะครับ เราผ้าที่พับแล้ว ใส่ถุงนะครับ หลังจากนั้นเราจะ ฉีดน้ำหอม อีกครั้งหนึ่ง นะฮะฉีดน้ำหอมอีกครั้งหนึ่ง ครับ ตอนนี้เราก็ เก็บไว้ พับไว้ ครับ ครับ อันนี้คือ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนซักผ้านวมให้สะอาด และหอมนะครับ ก็คือหนึ่ง ต้องใช้ น้ำยาซักผ้า ที่กลิ่นเดียวกัน กับน้ำยาปรับผ้านุ่ม นะครับ สอง เมื่อนำผ้ามาแล้วมาตากแล้วเราฉีดน้ำหอมครั้งหนึ่ง และครั้งสุดท้ายเราจะมาฉีดอีกครั้งหนึ่งตอนใส่ในถุงแบบนี้ผ้าชิ้นนี้ เราก็ไปเก็บไว้เพื่อ เก็บไว้ นะครับในชั้นอย่างเงี้ยฮะ เก็บไว้นะครับเพื่อรอส่งลูกค้านะครับ ขอบคุณครับอันนี้เป็นคลิปที่ห้านะครับ ตอนต่อไปผมจะ มีคลิปทำน้ำยา ทำน้ำยาล้างจาน มีคลิปทำสบู่เหลว มีคลิปทำโคโลน อีกห้าคลิปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ